รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บ้านแหลม Nothing here บ้านแหลมที่นี่ไม่มีอะไร เห็นสโลแกนแล้วแทบสะดุ้งเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์พร้อมกันว่า ความไม่มีอะไรของที่นี่จะซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วตามลิตามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ลิตาตื่นแต่หัวรุ่งนะคะ เพื่อมาทำภารกิจนี้ค่ะ การออกเรือประมงนะคะ วางอวนหาปูหาปลานั่นเอง และนี่ค่ะคือพี่นภัสสรค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ
และพี่ทักษิณท่านทั้งสองนี้ค่ะ จะพาลิตาไปพิสูจน์ความไม่มีอะไรของบ้านแหลมโฮมสเตย์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดีค่
สวัสดีคร
ค่ะสวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ
พี่ทักษิณคะลิตาพร้อมแล้วพี่ทักษิณพร้อมไหมคะ
พร้อมนะครับผมเตรียมเรือไว้แล้วครับ
โอเค
ค่ะ
เชิญครับผม
งั้นไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณลิตาหลังจากไปดูวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านมาแล้วครับ
ค่ะวิถีชีวิตของชาวเลเนี่ยหรือว่า
วันนี้
Sea Gypsies มีความน่าสนใจค่ะและก็หลากหลายและมีความเป็นธรรมชาติมากค่ะ
ถ้าเราโชคดีนะคะวันนี้เราจะเห็นโลมาด้วยค่ะ
ผมคิดว่านะวันนี้น่าจะเจอนะครับอากาศมันเปิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็ให้นายท่าเรือเขาวิทยุสื่อสารกับเพื่อนเขาดูอาจจะอยู่บริเวณนี้ก็ไม่แน่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ถ้าเจอปุ๊บวิทยุมาบอกเลย
ครับลอง
ค่ะ
ได้ค่ะ ร่วมเดินทางโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พี่นวัดสอนกับพี่ทักษิณคะ เราจะทานอาหารเช้า breakfast กันที่นี่เหรอคะ
ครับผม
แล้วตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะพี่ทักษิณ
เขาเรียกว่าบ้านพักกลางทะเลหรือว่ากระเตงนะครับ
กระเตง
ประมาณนั้นครับ
กระเตงนี่ก็เหมือนขนำกลางนาแต่อยู่บนบกอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยพออยู่ในน้ำเลยเรียกว่ากระเตง
ใช่ครับผม ประมาณนั้นครับผม
แล้วชาวบ้านเรียกว่าอะไรอะคะ
ชาวบ้านเขาถ้าสิ่งไหนที่ผมทำเป็นที่พักชาวบ้านจะเรียกเป็นโฮมสเตย์หมดเลย
อันนี้ก็เลยเป็นโฮมสเตย์กลางน้ำ
เป็นโฮมสเตย์กลางน้ำครับ
อ๋อ
ในความคิดของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ผม ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
เขาจะคิดว่าเป็นโฮมสเตย์ประมาณ
ค่ะ
คนที่มาบ้านแหลมนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ต้องมาทานอาหารเช้ากลางทะเล แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติในทะเลนะคะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ awesome อันนี้คือข้าวหมกไก่ข้าวเช้าของเรางั้นเดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อิ่มท้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะภารกิจต่อไปของเราคืออะไรคะ
ไปทำสปาโคลนค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำสปาโคลนกันค่ะ ทางด้านหลังของเราเขาทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
นี่คือไคลแม็กซ์สุดท้ายที่ผมจะให้คุณพิธีกรได้สัมผัสนะครับเป็นไคลแม็กซ์ของชุมชนผมเลยนะครับ
โอ้โหเป็นไคลแม็กซ์เลยอ๋อ ค่ะ
มันเป็นโคลนนะครับที่นุ่มและละเอียดนะครับ
ค่ะ
พวกผมเรียกว่า เทคโนโลยีนาโนจากพระเจ้านะครับ
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติประมาณว่าประมาณนั้นครับ
ซึ่งต้องลงไปลึกขนาดไหนอะคะกว่าเราจะได้โคลนมา
ลึกขนาดไหนจากผิวน้ำจากระดับน้ำใช่ไหมครับมันอยู่ที่ว่าถ้าน้ำลงมันอาจจะตื้นหน่อยแต่ถ้าน้ำขึ้น
ค่ะ อืม
บางครั้งอาจจะดำลึกไปถึง 3-4 เมตรนะครับถ้าน้ำขึ้นนะแต่ว่าระดับโคลนที่เราเอาเราต้องล้วงลึกไปจากหน้าดินลงไปอีกประมาณ
อืม ค่ะ
อย่างต่ำก็ประมาณ1 เมตร
1 เมตร
ครับผม
ซึ่งบอกเลยว่า
อยู่ใต้ดินไปนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองพอกกันและเดี๋ยวเราจะให้เห็นเลยว่า before กับ after เนี่ย ผลของการพอกโคลนจากบ่อทองคำอ่าวทองคำตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
ครับโอเคนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ
โอเคครับ
นี่คือโคลนที่เราได้มาจากท้องทะเลของเรานั่นเองนะคะ This is the mud from the sea
เป็นโคลนทะเลที่ละเอียดมากๆเลยนะคะเนื้อของโคลนสัมผัส
ค่ะ
คุณลิต้าสัมผัสดูผอ.ขาลองสัมผัสดูสิ
สัมผัส งู
ค่ะ
คะถึงความละเอียด
ละเอียดมาก
เนียนมาก
แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ
และไม่มีกลิ่นโอ้ไม่มีกลิ่นจริงๆด้วยค่ะ
ไม่มีกลิ่นค่ะ
ดมได้ดมได้
ซึ่งอันเนี้ยเราค้นพบมาประมาณระยะเวลา
โคลนนี้ ที่ทำการทดลองกับนักท่องเที่ยวมาเป็นเวลาปีกว่าๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเอฟเฟกต์กลับมาว่านักท่องเที่ยวคนใดแพ้เลย
ไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้นแน่นอน
ไม่มีอาการแพ้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมก็ เอาตัวอย่างโคลนที่อ่าวทองคำบ้านแหลมโฮมสเตย์นะคะ
ค่ะ
ไปวิเคราะห์ว่ามันจะมีแร่ธาตุอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีสรรพคุณยังไงบ้าง เพื่อจะได้เขาเรียกว่าสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ปลอดภัย
ให้ผลทางวิทยาศาสตร์ออกมาอย่างมารับรองเลยว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีสารอะไรบ้างและเขามีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้านใดบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวลิตาจะมาร์คให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าแขนข้างหนึ่งเราจะมาร์คอีกด้านหนึ่งเราจะไม่มาร์ค
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันว่า before and after เนี่ยจะเป็นอย่างไร
เป็นยังไงบ้างอะคะ
นิ่มจังเลย รู้สึกมันแปลกกว่าเดิมนะคะ เดิมนี่มันแบบยังรู้สึกว่าหน้าเรามันมีโน่นมีนี่
ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเนียน
อืม
มันเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นนะคะ สบายเย็น ก็เรียกว่าต้องมาอาทิตย์ละครั้งแล้วล่ะ
สาวๆสวยพร้อมแล้วค่ะลุยกิจกรรมต่อไปกันเลยกับการเยี่ยมชมเขตอภัยทานค่ะ เพราะอะไรเราต้องมีการแบ่งเขตพื้นที่อภัยทานคะ
เมื่อเนี่ยคือมันอย่างที่ผมเล่าครับเพราะว่าที่ตรงนี้มันมี เป็นการผ่านประชาคมของชาวประมงนะครับว่าเราจะขอพื้นที่บริเวณนี้ประมาณนี้
ค่ะ
เพื่อจะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำทุกชนิด
Mission accomplished สำเร็จไปแล้วค่ะกับกิจกรรมนี้กิจกรรมต่อไปที่ต้องห้ามพลาดคืออะไรคะท่านผอ.
ค่ะ เราก็จะไปปลูกป่าชายเลนกันนะคะ
มีการปลูกป่าชายเลนรอเราอยู่นะคะในช่วงหน้า
ค่ะ
We will take a break รอสักครู่นะคะ ร่วมเดินทางโดยโรงแรมคุ้มสวัสดิ์จังหวัดนครศรีธรรมราชโทร 0898734906 กิจกรรมที่เรากำลังจะทำเรียกว่ากิจกรรมอะไรคะพี่ทักษิณ
วันนี้เราจะเป็นกิจกรรมซ่อมหรือว่าเสริมป่าที่ปลูกอยู่ก่อนเลยนะครับ
ป่าชายเลนนั่นเอง
ป่าอย่างเช่นว่าต้นไหนมันตายเราจะมาเอาต้นที่เรากำลังจะปลูกมาแทนต้นที่ตาย
ค่ะ เราดูยังไงคะว่าต้นไหนตายแล้ว
ก็รบกวนคุณลิตาก้มลงเลย
ก้มลง ก้มลง
หันมาซ้ายนี่
นี่
เห็นหรือยัง
อ๋อ
ต้นนี้นะครับมันตายแล้ว
ค่ะ โอ้
เห็นไหมครับ
ดึงออกมาได้เลย
มันตายถ้ามันตายแล้วมันจะเกิดช่องว่างช่องห่างใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะเราก็ต้องมาซ่อมมาเสริม
เราจะมาซ่อมมาเสริม ง่ายๆนะครับการปลูก
ทำยังไงคะ
เดี๋ยวผมจะดูผมนะครับ
ดูค่ะ
ผม เราถ้าคุณลิตาไม่อยากใช้มือใช่ไหมครับ
จ้ะ
เราก็
ใช้เท้าเลยขุดลงไป
บึง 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 ประมาณนี้
ค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่มันไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็กบ
ก็กบแบบนี้
ค่ะ
เห็นไหม
อ๋อ
วิธีปลูกโครงกลาง เห็นไหมครับ
อ๋อเท่านี้
ครับประมาณนี้
ข้างหน้าของเราค่ะคือกิจกรรมการทอลานทางด้านนี้นะคะเป็น The Expert ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทอลานนั่นเองค่ะ หลังจากเราทอลานออกมาเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะได้จากการทอใช่ไหมจ๊ะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เรานำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
เมื่อกี้ที่เห็นมันจะมีเป็นหมวก
ค่ะ
เป็นกระเป๋านะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากใบลาน แล้วก็เป็นอาชีพเสริมที่ทำรายได้ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับชุมชนนะคะ
ซึ่งลักษณะพิเศษของ
ค่ะ
ตัวการทอลานเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์จะมีความเหนียว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คงทนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเหนียวเหนียวจริงๆด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นสีธรรมชาติอันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นได้รับการนิยมในปัจจุบันนะคะไม่มีการย้อมสีใช้สารเคมีใดๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมต่อไปของเราค่ะผอ.
ค่ะ ค่ะเราก็จะพาไปดูกันนะคะว่าปากกัดแล้วก็ตีนถีบที่แท้จริงเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ เห็นแล้วนะคะลิตา ปากกัด ยังไงคะปากกัด เอากัดให้ดูกัดให้ดู
กัดให้ดูเลย
กัดให้ดูเลยปากกัด ดูนะคะปาก่กัด
นี
แล้วก็ตีนถีบ โอเค
ชัดเจนเลยค่ะอันนี้คือการลอกใบจากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำกันมานานหรือยังอะคะแบบนี้
ค่ะ
ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ
ลิตาอยากทำไหมคะอยากลองไหมคะ
จริงๆลิตาอยากลองนะคะแต่ความถนัดที่ลิตารับรู้ตั้งแต่ตอนลิตาลืมตาดูโลกมาเลยเนี่ยลิตาถนัด ตีนกัดปากถีบมากกว่าค่ะ
อ๋อถ้างั้นเราก็ให้ชาวบ้านเขาทำดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ความสามารถของลิตาอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้ค่ะ
ค่ะ
ลิตาเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าคำว่าไม่มีอะไรของบ้านแหลมโฮมสเตย์นั่นก็คือวิถีชีวิตแบบชาวเลที่เรียบง่ายเป็นธรรมชาติและไม่มีการปรุงแต่งใดๆค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามเพื่อที่จะให้เหมือนชุมชนอื่นๆเพราะว่าทุกๆชุมชนค่ะต่างมีเอกลักษณ์ที่น่ารักเป็นของตัวเองอยู่แล้วดังคำกล่าวของบ้านแหลมโฮมสเตย์ที่ว่า
เพราะเป็นเราเขาถึงมา
ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร
และสำหรับวันนี้ค่ะลิตาต้องขอขอบพระคุณผอ.ณภัสสรค้าขายนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราชและนี่เลยค่ะพี่ทักษิณรวมไปถึงชาวบ้านนะคะชาวบ้านแหลมโฮมสเตย์ทุกท่านที่วันนี้ให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากๆขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ และอย่าลืมค่ะไปท่องเที่ยวที่ไหนหากคุณมีประสบการณ์ความประทับใจอย่าลืมแชร์มากับเรานะคะใน Facebook Fanpage ปักษ์ใต้ปักหมุด หยุดเวลาพบกับลิตาและรายการปักษ์ใต้ปักหมุด หยุดเวลาได้นะคะทุกวันศุกร์ค่ะหลังเคารพธงชาติ 18 นาฬิกาทางช่องททบ 5 แห่งนี้วันนี้ลิตาและทั้งสองท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เฉลี่ย
ทุกคนมองกล้องนี้ก่อนนะคะ
ไปตาม ไปตาม
แล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเป็นปกติ
ขดตัวเองเนี่ยเออผอมละโอเค
พร้อมแล้ว
เรือมันตัวใหญ่
อ่า หมิวหมิว
น้องห
มา
อุ้ยเดี๋ยวเตะลงทะเล
มิว
เป็นยังไงบ้างครับคุณต้าหลังจากที่
โอ้ยเดี๋ยว
เสียจังหวะทุกที
เราบอก action ก่อนเราบอก action ปุ๊บไป
โอ้ครับผมนึกว่าพร้อมก็ไปเลย
อ่า
And action
action แล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง